ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ รับฟังข่าวต้นชั่วโมงประจำวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม 2563 โดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ สสส.จับมือภาคีเครือข่าย ชี้คดีเมาแล้วขับเป็นภัยสังคม ผู้ก่อเหตุต้องติดคุกจริงไม่รอลงอาญา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.พร้อมด้วยศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน เครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิต และเครือข่ายป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ จัดเสวนาถอดบทเรียน จากเหตุการณ์ความสูญเสียดื่มแล้วขับเป็นภัยต่อสังคม พร้อมใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นำมาพิสูจน์หักล้างคำกล่าวอ้างของตำรวจ อัยการ ศาล ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นตั้งแต่ต้นทาง โดยนายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน เปิดเผยว่าที่ผ่านมาคดีดื่มแล้วขับจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและเสียชีวิต พบว่ามีหลายคดียังมีช่องว่างทางกฎหมายที่ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่ได้รับโทษอย่างที่ควร ทางศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน จึงสนับสนุนให้กำหนดมาตรฐานวิชาชีพในคดีจราจร โดยเฉพาะการใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือกว่าพยานบุคคลนำมาหักล้างคำกล่าวอ้าง และควรมีระบบการตรวจสอบเพื่อถ่วงดุลกระบวนการยุติธรรม ระหว่างตำรวจ อัยการและศาล ซึ่งถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นทางคดีตั้งแต่ต้นทาง ขณะที่ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาพบว่าสถานการณ์ผู้ขับขี่ดื่มแล้วขับที่บาดเจ็บและเสียชีวิตมีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่เมื่อมีการประกาศผ่อนปรนหลังวันที่ 3 พฤษภาคม ตัวเลขอุบัติเหตุกลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นทางเครือข่ายจึงต้องการให้ผู้ก่อเหตุดื่มแล้วขับต้องติดคุกจริงไม่รอลงอาญา พร้อมทั้งต้องการเพิ่มโทษชนแล้วหนีให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุใช้เป็นช่องโหว่ในการประวิงเวลารอปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายลดลง ที่อาจจะส่งผลให้ผู้ก่อเหตุนำมาเป็นข้ออ้างในการไม่ขอรับโทษดื่มแล้วขับ รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับกระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดสัมมนาประชาพิจารณ์ RCEP ชี้ช่องใช้ประโยชน์และรับมือความตกลงก่อนลงนามพฤศจิกายนนี้ นางอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กรมเตรียมจัดสัมมนาประชาพิจารณ์ก้าวต่อไปของไทยหลังปิดดีล RCEP เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมแบงคอกเมริออตมาคีสควีนพาร์คกรุงเทพเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญของความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP รวมถึงการเตรียมตัวใช้ประโยชน์จากความตกลงและการปรับตัวจากผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นรองรับการลงนามความตกลงในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยการสัมมนาในครั้งนี้จะมีการบรรยายหัวข้อรู้รอบข้อตกลง RCEP โดยนายณรงค์ พูลพิพัฒน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้แทนไทยในการเจรจา RCEP ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและการเสวนาหัวข้อ RCEP เชื่อมไทยสู่โลกสู้โควิดโดยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐนักธุรกิจสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและสมาคมการค้าบิสคลับไทยพร้อมทั้งการเสวนาหัวข้อโอกาสการค้าการลงทุนใน RCEP ทำอย่างไรให้ปังและนอกจากการสัมมนาในครั้งนี้กรมมีกำหนดเดินสายลงพื้นที่จัดสัมมนาที่จังหวัดขอนแก่นและสงขลาในเดือนกันยายนนี้เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสาระสำคัญและความสำเร็จของการเจรจาให้กับผู้ประกอบการเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ได้เข้าใจสำหรับความคืบหน้าของความตกลงขณะนี้สมาชิกได้ขัดเกลาถ้อยคำทางกฎหมายของความตกลงทั้ง 20 บทเสร็จแล้วคงเหลือในส่วนการเปิดตลาดอีกเพียงเล็กน้อยและรัฐมนตรี RCEP มีแผนจะลงนามความตกลงในช่วงการประชุมสุดยอดอาเซียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามโดย RCEP จะเป็นความตกลงการค้าเสรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกประกอบด้วยสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศและคู่เจรจาอีก 6 ประเทศมีประชากรรวมกันเกือบ 3,600 ล้านคน รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนำทีมเครือข่ายธนาคารปูม้าจังหวัดตรังและกระบี่ร่วมกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และการศึกษาดูงานยกระดับธนาคารปูม้าเป็นศูนย์การเรียนรู้ณจังหวัดปัตตานีและสงขลา
ดร.วิกิต ผินรับ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา หัวหน้าหน่วยส่งเสริมและวิจัย ธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมด้วยคณะทำงาน นำตัวแทนธนาคารปูม้าจังหวัดตรัง และจังหวัดกระบี่ ร่วมกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และการศึกษาดูงาน ในการยกระดับธนาคารปูม้าเป็นศูนย์การเรียนรู้ โดยสถานที่แรก ศึกษาเรียนรู้ณศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าบ้านปานาเละจังหวัดปัตตานี โดยมีหลักการของธนาคารปูม้าคือ เมื่อชาวประมงพื้นบ้านจับปูม้าที่เป็นแม่พันธุ์ได้ จะต้องส่งให้ชมรมประมงพื้นบ้านนำไปเลี้ยงดูในพื้นที่ส่วนกลางจนฟักออกมาเป็นตัว ทำการเลี้ยงดูเบื้องต้นก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อให้ลูกปูม้ามีโอกาสเติบโตให้สามารถจับได้อีกในอนาคต และสถานที่ที่ 2 ศึกษาเรียนรู้ณศูนย์การเรียนรู้การเพาะฟักปูม้าบ้านหัวเขา ธนาคารปูม้าปอทรัพย์อนันต์อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโดยเริ่มดำเนินการเพาะฟักลูกปูตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมา ปล่อยลูกปูลงทะเลตลอดทั้งปี ทำให้มีทรัพยากรปูจำนวนมากเกิดขึ้น และได้ให้คำแนะนำชาวประมง หากพบลูกปูตัวเล็กให้ปล่อยคืนทะเล เพื่อรอให้เจริญเติบโต และจับขึ้นมาขายในภายหลัง กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และการศึกษาดูงาน ในการยกระดับธนาคารปูม้าเป็นศูนย์การเรียนรู้ จัดขึ้นภายใต้โครงการ การจัดการและส่งเสริมธนาคารปูม้าแบบมีส่วนร่วม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนในจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ และมีทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆผลักดันให้เกิดศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้าต่อไป
กรมการแพทย์โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติชี้ประเด็นเรื่องน้ำปั่นใบไม้สดและผักสดที่ไม่ผ่านความร้อนช่วยรักษามะเร็งเป็นข้อมูลเท็จ นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่ากรณีมีคำแนะนำว่าวิธีรักษามะเร็งด้วยการดื่มน้ำปั่นใบไม้สดและผักสดที่ไม่ผ่านความร้อนช่วยรักษามะเร็งนั้นจากการตรวจสอบข้อมูลทางวิชาการพบว่าพืชผักดังกล่าวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจมีส่วนในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งแต่ไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งรวมถึงยังไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันผลการรักษามะเร็งด้วยการดื่มน้ำปั่นใบไม้สดและผักสด ด้านนายแพทย์จินดาโรจน์เมธินผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกล่าวเสริมว่าอาหารในกลุ่มพืชผักสมุนไพร อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ และอาจมีส่วนในการป้องกันมะเร็งได้ เช่น สารเบต้าแคโรทีน สารไคโลปีน สารฟลาโวนอยด์ และสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบการป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งนั้น ส่วนใหญ่เป็นการศึกษาในระดับห้องปฏิบัติการ ซึ่งยังไม่มีผลทางคลินิกเกี่ยวกับปริมาณรับประทานที่สามารถป้องกันมะเร็งได้ การรับฟังข้อมูลที่ไม่ผ่านการพิจารณาหรือตรวจสอบอาจทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆรับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งเสริมสภาพคล่อง SME ฝ่าวิกฤตโควิด -19 เล็งเพิ่มยอดขายลดเสี่ยงการเกิดหนี้ต่อยอดธุรกิจ นายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจทั่วโลกเกิดภาวะชะงักงันเนื่องจากแต่ละประเทศมีมาตรการเข้มข้นในการเฝ้าระวังทำให้การขับเคลื่อนทางธุรกิจไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ทั้งระบบอุปสงค์อุปทานระบบโลจิสติกส์และซัพพลายเชนที่เกิดการชะลอตัวอันส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะกลุ่ม SME ที่มีเงินทุนในการทำธุรกิจน้อยกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เน้นย้ำและให้ความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ซึ่งที่ผ่านมากองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่เป็นลูกหนี้กองทุนมาเป็นระยะทั้งการพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดเป็นระยะเวลา1ปีและการให้สินเชื่อเพิ่มเติมแก่ลูกหนี้กองทุนโดยถึงปัจจุบันกองทุนได้อนุมัติสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ SME แล้ว 10,750 ราย วงเงินกว่า 17,500 ล้านบาททั้งนี้แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะเริ่มคลี่คลายแต่ผลกระทบภาคอุตสาหกรรมจากสถานการณ์ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องกระทรวงได้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ทั้งที่เป็นลูกหนี้กองทุนและที่ไม่ใช่ลูกหนี้กองทุนจึงได้มีแนวคิดในการจัดงานเสริมสร้างโอกาสทางการตลาดและการเงินแก่ธุรกิจ SME ขึ้นโดยมุ่งเน้นให้เกิดความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือ SME ให้ธุรกิจสามารถเพิ่มยอดขายลดโอกาสการเกิดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL และสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ขณะเดียวกันยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบถึงผลการดำเนินงานของกองทุนและผลงานของกระทรวงอีกด้วย รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอแต่งตั้งนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตอธิบดีนักบริหารประเภทบริหารระดับสูงกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงนักบริหารประเภทบริหารระดับสูงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สั่งหน่วยงานช่วยเหลือเต็มที่เหตุไฟไหม้ชุมชนซอยตากสิน 23 รวม 81 ครอบครัวนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์ประสบภัยในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 23 แขวงสำเหร่เขตธนบุรีซึ่งเกิดไฟไหม้เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีครอบครัวได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งสิ้น 81 ครอบครัวเบื้องต้นพม.ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุเด็กคนพิการผู้ป่วยติดเตียงซึ่งต้องเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยมอบถุงยังชีพให้กับ 81 ครอบครัวรวมถึงช่วยเหลือเรื่องค่าเช่าบ้านทั้ง 81 หลังเดือนละ 3,000 บาทจำนวน 6 เดือนรวมหลังละ 18,000 บาทชุดนักเรียน 42 รายเงินสงเคราะห์ครอบครัว 81 ครอบครัวนอกจากนี้ยังเตรียมย้ายผู้ประสบภัยไปยังที่พักของการเคหะแห่งชาติบริเวณใกล้เคียงซึ่งสามารถรองรับได้ 94 ห้องรวมถึงจะตั้งศูนย์เด็กเล็กที่วัดสันติธรรมารามด้วย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติขสมก.กู้เงินเสริมสภาพคล่อง 7,895 ล้านบาทให้กระทรวงการคลังค้ำประกัน นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวน 7,895 ล้านบาทโดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเคยมีมติอนุมัติให้ขสมก.กู้เงินรวม 70,502 ล้านบาทได้แก่ครั้งที่ 1 วันที่ 8 สิงหาคม 2560 คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ขสมก.กู้เงินเพื่อนำไปชำระค่าเชื้อเพลิงและค่าเหมาซ่อมของรถปรับอากาศประจำปีงบประมาณ 2561 วงเงิน 2,833 ล้านบาท ครั้งที่ 2 วันที่ 19 กันยายน 2560 อนุมัติให้ขสมก.กู้เงินเพื่อปรับโครงสร้างหนี้และดอกเบี้ยที่จะครบกำหนดในปีงบประมาณ 2561 วงเงิน 26,782 ล้านบาท ครั้งที่ 3 วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2561 อนุมัติให้ขสมก.กู้เงินเพื่อชำระหนี้เงินต้นที่ครบกำหนดชำระเงินในวันที่ 1 มีนาคม 2561 วงเงิน 2,962 ล้านบาทและอนุมัติให้กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินปีงบประมาณ 2561 วงเงิน 2,013 ล้านบาท ครั้งที่ 4 วันที่ 7 สิงหาคม 2561 อนุมัติให้กู้เงินเพื่อปรับโครงสร้างหนี้และดอกเบี้ยที่จะครบกำหนดในปีงบประมาณ 2562 วงเงิน 15,374 ล้านบาท ครั้งที่ 5 วันที่ 16 ตุลาคม 2561 อนุมัติให้กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินปีงบประมาณ 2562 วงเงิน 9,217 ล้านบาท และครั้งที่ 6 วันที่ 4 มิถุนายน 2562 อนุมัติให้ขสมก.กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินประจำปีงบประมาณ 2563 วงเงิน 11,319 ล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติขยายขอบเขตกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่มพื้นที่ต่อเนื่องชั้นนอกอีก 3.3 พันไร่ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ขยายพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ตามแผนผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ฉบับใหม่จากเดิมที่กำหนดไว้3บริเวณคือ 1. กรุงรัตนโกสินทร์ชั้นใน 2. กรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอกและ 3. บริเวณฝั่งธนบุรีตรงข้ามกรุงรัตนโกสินทร์โดยเพิ่มพื้นที่ส่วนขยายบริเวณที่ 4 คือพื้นที่ต่อเนื่องบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอกและยังได้เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์การอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งการขยายพื้นที่เนื่องจากปัจจุบันมีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์เช่นโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มและโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินรวมทั้งการท่องเที่ยวในบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ให้เป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้แผนการดำเนินงานต่างๆที่มีอยู่เดิมอาจไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้จัดทำแผนผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ฉบับใหม่ขึ้นโดยผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในชุมชนพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์รวม 9 ครั้งคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่ามีมติเห็นชอบแล้วสำหรับพื้นที่ต่อเนื่องบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอกที่เพิ่มมาครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 3,335.9 ไร่ตั้งแต่แนวกึ่งกลางคลองรอบกรุงหรือคลองบางลำพูและคลององอ่างแนวกึ่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศเหนือและทิศใต้และแนวคลองผดุงกรุงเกษมฝั่งตะวันออกให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญเช่นคลองผดุงกรุงเกษมวัดบางขุนพรหมหรือธนาคารแห่งประเทศไทยและวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดงานยกกำลังสองการศึกษาไทยสู่ความเป็นเลิศ 17 สิงหาคมนี้ กระทรวงศึกษาธิการเผยถึงการจัดงานยกกำลังสองการศึกษาไทยสู่ความเป็นเลิศ Thailand Education Ecosystem ในวันที่ 17 สิงหาคม 2563 ณ ห้องออดิทอเรียมชั้น 6 อาคาร True Digital Park ถนนสุขุมวิท 101 กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานและมีนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กล่าวรายงานและแสดงวิสัยทัศน์ว่าด้วยการขับเคลื่อนการศึกษาของไทยทั้งนี้นายณัฐพลได้ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของระบบการศึกษาไทยออกแบบแนวทางการศึกษาใหม่เพื่อพัฒนานักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาให้มีศักยภาพมีความพร้อมในการเลือกที่จะพัฒนาตนเองตามแนวทางที่ต้องการโดยมีเป้าหมายให้เยาวชนไทยได้เป็นเด็กดีและเด็กเก่งสามารถพัฒนาไปสู่การสร้างทุนมนุษย์ที่เป็นเลิศซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความสามารถในการแข่งขันและก้าวหน้าสู่ระดับสากลรวมทั้งมีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปในอนาคตสำหรับงานยกกำลังสองการศึกษาไทยสู่ความเป็นเลิศหรือ Thailand Education Ecosystem มีภาคเอกชนร่วมเป็นพันธมิตรทางการศึกษากว่า 50 องค์กรสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อสร้างเด็กไทยคุณภาพรองรับตลาดแรงงานเพื่อการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยตามแนวคิดปลดล็อกปรับเปลี่ยนเปิดกว้างทางการศึกษาไทยรูปโฉมใหม่สู่ระบบนิเวศทางการศึกษาที่เน้นความเข้าใจใน supply และตอบโจทย์ demand โดยกระทรวงศึกษาธิการเป็นสะพานเชื่อมหลักของกลไกการขับเคลื่อนผู้ที่สนใจสามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ www.obectv.tv ได้ในวันที่ 17 สิงหาคม 2563 เวลา 13:30 น.รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสสค.เผยโครงการเราไม่ทิ้งกันยังตกหล่นอีก 70,000 รายเร่งตรวจสอบสิทธิเยียวยาผ่านเมนูผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จย้ำไม่ใช่การลงทะเบียนรอบใหม่ นายลวรสแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังให้รายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันว่าการคงเหลือกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์แต่ระบบไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีกกว่า 70,000 รายนั้นส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาที่เกี่ยวกับบัญชีรับเงินอาทิหมายเลขบัญชีไม่ตรงยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือบัญชีปิดที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการในการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับเงินเยียวยาตกหล่นโดยการพยายามโอนเงินเราไม่ทิ้งกันซ้ำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบันอีกทั้งส่งข้อความ SMS แจ้งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนอีกทางหนึ่งแต่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ส่วนหนึ่งคาดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อทำให้มาตรการเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ระบบจึงได้เพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบให้กับผู้ที่สงสัยว่าตนเองจะอยู่ในข่ายดังกล่าวหรือไม่ผ่านเมนูใหม่ล่าสุดคือผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จที่เปิดให้ใช้งานตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมามีวิธีการตรวจสอบสิทธิสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จตามขั้นตอนคือ 1. เข้าไปยังเว็บไซต์ www.raomaitingkan.com 2. เลือกเมนูผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ 3. กรอกหมายเลขบัตรประชาชนที่ใช้ลงทะเบียน 13 หลัก 4. รับทราบผลการตรวจสอบสิทธิ์หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่ามีชื่ออยู่ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จขอให้รีบติดต่อธนาคารที่มีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สมาคมศิษย์เก่าบางพระจัดกิจกรรมปลูกต้นพยอมเทิดพระเกียรติ 12 สิงหาคมวันแม่ของแผ่นดิน
เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2563 ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจังหวัดชลบุรี นายสิริรัตน์เข็มนาค นายกสมาคมศิษย์เก่าบางพระรุ่นที่ 7 ร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และนายสิริชัยสมแสนรองอธิการบดี ร่วมในพิธีเปิดโครงการปลูกต้นพยอมเทิดพระเกียรติ 12 สิงหาคมวันแม่ของแผ่นดิน จำนวน 12 ต้น สำหรับโครงการปลูกต้นพยอมเทิดพระเกียรติ 12 สิงหาคมวันแม่ของแผ่นดิน เป็นกิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่าเกษตรบางพระ หลังจากที่ภาครัฐมีโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ 1 ล้านต้น อันเป็นหนึ่งในโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และยังเป็นการสร้างความร่มรื่น ลดมลพิษ และช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน และต้นพยอมยังเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก นอกจากนี้ในวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ทางสมาคมศิษย์เก่าบางพระมีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล แบ่งเป็น 3 ระยะได้แก่ วิ่งฟันรันระยะทาง 5 กิโลเมตร วิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และ VIP เลือกระยะทางได้ สำหรับค่าสมัครแบ่งเป็นนักศึกษา 300 บาท ประชาชนทั่วไป 500 บาท และ VIP 1,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สมาคมศิษย์เก่าบางพระ และเพจศิษย์เก่าบางพระมทรตะวันออก ณัฐพลดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคล รายงาน
คณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินพิเศษให้กับอสม.7 เดือนกว่า 3,622 ล้านบาท นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณค่าตอบแทนพิเศษให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 ในชุมชนตามที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเสนอ 7 เดือนคือตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายน 2563 โดยให้ย้อนหลังจากเดือนมีนาคมหลังจากนั้นจึงดูสถานการณ์โควิด -19 อีกครั้งซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหากยังมีโควิด -19 อยู่ก็ต้องดูแลอสม.กันต่อไปด้านนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ 3,622 ล้านบาทเพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนพิเศษให้กับอสม.และอสส.คนละ 500 บาทโดยนายกรัฐมนตรีกำชับให้เร่งรัดการจ่ายเงินให้เร็วที่สุด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี